ทำไมไง
อ๋อยังไม่ได้เปลี่ยนสี โอ้ย สีน้ำตาลของฉัน
เอ๊ะ คุ้นๆเฮะ เราก็จำเสียงไอ้จำตัวน้องไม่ได้ด้วย
Ready to hunt?
Hunter Hunter ทำอะไรได้บ้าง ผมก็ไม่ทราบ อันนี้มีนินจา flashbang hunter เราเป็น hunter นะ ไว้แจ็คในอำเภอโอ้ นินจาวะ อันดับแรกทำภารกิจก่อน อืม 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 เครื่องปฏิกรณ์ซ่อมละ โอเค เราทำอะไรได้บ้างอ่ะตัวเนี้ย ไม่เห็นทำอะไรได้เลย
มีคนตายแล้ว มีคน
ใช่ มีคนตาย
อืมจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ใช่
รักในเพลงทุกทุก ตาลาลีโลตาลาลาบุมบาดีโลโกโกลีลาซิงดีแบงดีบีดี นี่นี่นี่โทดงดงดาวตาลาลีโลตาลาลา
โย โย
บมบมปีนี่
นางนั้นไม่สนหรอก
ซีนี่บมบมปีนี่กูซีนี่
เราได้อะไรจากตรงนี้บ้าง
เอ๊ะรู้จักเอ็กซ์แม่ไหมล่ะโอเลกาอัมบาลาบูม
อ๋อ ตัวจระเข้แตงโมไงโอริกาอัมปะลัง
อ๋อใช่
มันเป็นกบ
อะไรอ่ะ
กดกบเออกบล้อรถแล้วก็กบ
อ๋อ
ตัวกาแฟ กาแฟ
ข้ามไป
กาแฟ กาแฟ
เป็นการได้ข้อมูลที่ดี ไม่มีใครถูกโอดออกครับ ข้ามไป ไปกันต่อ ซ่อมสายเคเบิล อยู่ไหนวะ ห้องนี้อยู่ไหน เออ ไปห้อง โอ ทู ก่อน หายใจไม่ออก ไหนอะ อ๋อ ทำแล้ว โอ้โห มาทำกันหลายตัวเลย เออ เราจะ แยกไปเดี่ยวๆนะ เราจะไม่ เราจะไม่ค่อยยุ่งกับใครเท่าไหร่ สายเคเบิล สายหนึ่งอยู่ไหนล่ะ เอ่อ เฮ้ย ระแวงเฮ้ยไอ้นี่มันหมุนทำไมวะ เออ ไว้ใจใครไม่ได้เลยนะจริง
เอ้า
ว่าไงหนู
เออคือว่าผม
ไม่มี
ผมผมเห็นเขาโดนลิง
ตอนนี้
อืม
ผมขอผมเห็นเขาโดนลิงจาค่ะ
ใช่ กูแน่ๆหมายถึงกูแน่
เมื่อกี้มีคนเป็นลิงจาและฆ่าเขาครับ
ๆครับ เออแต่เราตายแล้วเราพูดไม่ได้
เออในนี้มันมีแบ็คแจ็คด้วยเหรอ
เราสีน้ำตาลมากเลยเนี่ยเราไม่ชอบสีน้ำตาล
เอ๊ะน้ำตาลคนไหนนะ
อืมคนไหนอะ
ไอคนที่ตายไปแล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
สีน้ำตาลไงสีน้ำตาลเราเนี่ย
เออสีน้ำตาลเราเนี่ย <laughs> เอาเถอะ
กีตาร์นี่ไม่ได้เลย
แล้วก็ไม่มีใครโหวตนะ เออ ไปกันต่อ ยังจับใครไม่ได้ครับ เราไปซ่อมสายเคเบิลก่อน เดี๋ยวค่อยไป ตามดูเขา เอาภารกิจก่อน เผื่อจะชนะเอาเขาบ้าง โอเค ปรับจูนมอนิเตอร์ เฮ้ย พี่ ไอ้หนู พี่ เอาแล้วครับ ตอนนี้ ยังไง ยังไงซิ ที่เหงา คือเล่นแบบเขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยนะ อืม ตัวนี้น่าจะเป็นคนปกติ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมนี้ก่อน อ่า โอเค ดูดิ อ๋อ
คือว่าคนเห็นเขาเขาตายอีกแล้วเหรอ
ใช่
ตายอีกแล้ว
ครับ
เจ้าสีชมพูตาย
ครับ หนูคิดว่าตัวไหนครับ
เจ้าสีสีชมพูตาย
เมื่อ กี้ เมื่อกี้เมื่อกี้คุณโบดผมทำไมคุณโบดผมหาป้าแสงกัน
ไอตัวสีม่วงนี่น่าจะเป็นคนฆ่านะ สีคนฆ่าสีชมพู อ้าว ทำไมเป็นสีน้ำเงินทำไมอ่ะ สีม่วง
อ่าอย่าบอกเลยว่าว่าอย่าคุณรู้ได้ยังไงแหละว่าผมคือนินจา
อ้าว อ่ะน่าจะ สีน้ำเงินอีกตัวหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โถ่
สีม่วง สีม่วง
ใครลืมมาเนี่ย
เดี๋ยวดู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 
ฮะ
อ่ะ จับตาดูเลย
เธอที่ตรงเธอ
เอาดิ เอาเซ แหม เขารอครูดาวอยู่ใช่ไหมเนี่ย เราจะจับตาดูนายเลย สีม่วง
อยากเล่นโรบอกเลยว่า
เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่สีม่วงเหรอ สีขาวก็ไม่ใช่ ไม่น้ำตาลก็เหลืองแหละ อ่ะ ตานี้ ถ้าทายถูกก็เราจะได้เลยวะ เงียบกิ๊บ ฮัลโหล ฮัลโหล ฉันเป็นลูกเรือ ใช่ใช่เปล่า น่าจะเป็นเหลืองนะ น้ำตาลก็น่าสงสัยว่ะ อะ ใคร เฮ้ย นั่นไง ว่าแล้ว ฟุบ อุ้ย ไม่เอาว่ะ ไม่เอาว่ะ นี่ถ้าเอานี่ชนะเลยเนี่ย ชนะเลยเนี่ย เอาดิ โอ้โห ไม่เอา เขาไม่เอาอ่ะ เฮ้ย ถ้ากดนี่ชนะเลยนะ เงียบกริบ เงียบกริบ เอาละครับ สถานการณ์กำลังตึงเครียดนะครับ ก็ไม่มีใครพูดกันเลย จะบ้า ฉันจะบ้า พูดกันหน่อยสิ ฮัลโหล นี่ข้ามอย่าโหมดมั่ว ไม่เก็บตั้งแต่ทีแรกอะ เก็บเลย เก็บได้เก็บเลย Double kill double kill double kill อีก
ไม่ <laughs>
เห็นไหม ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
ภารกิจสำเร็จ
ภารกิจสำเร็จ